ในเวลาของเกษตรเช้านี้นะคะไปที่อุบลกันค่ะที่นี่นะคะมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้ส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่ปลูกมะเขือเทศเชอรี่หวานอินทรีย์ทานสดนะคะซึ่งก็สามารถสร้างรายได้อย่างดีให้กับเกษตรกรและก็ผู้ที่รักสุขภาพก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีเลยค่ะเพราะว่าเป็นผลผลิตที่มีคุณภาพและมีความปลอดภัยค่ะ ที่ฟาร์มเกษตรอินทรีย์อัจฉริยะของม.อุบลนะคะที่นี่ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกมะเขือเทศเชอรี่หวานอินทรีย์ในโรงเรือนก็เป็นการเพิ่มมูลค่าผลผลิตมะเขือเทศเชอรี่หวานทั้งแบบบริโภคผลสดและก็การแปรรูปจากผลผลิตที่มีคุณภาพต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานนะคะก็มีการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับประชาชนค่ะจากการวิจัยตั้งแต่การทำปุ๋ยหมักนะคะซึ่งเป็นแบบ เรียกว่าจุดเริ่มต้นสำคัญเลยนะคะแล้วก็การปลูกการดูแลการรักษาจนกระทั่งการแปรรูปเพื่อเป็นแนวทางในการผลิตมะเขือเชอรี่หวานอินทรีย์ให้มีคุณภาพได้มาตรฐานรวมถึงการนำผลการวิจัยไปขยายผลใช้ประโยชน์ได้กว้างขวางขึ้นด้วยนะคะท่านศาสตราจารย์ดร.ทวนทองจุฑาเกตรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีก็ให้ความรู้กับเรานะคะว่าฟาร์มเกษตรอินทรีย์อัจฉริยะนี้เป็นพื้นที่นะคะที่มีการวิจัยมีคณาจารย์ต่างๆมาทำการศึกษาค้นคว้านะคะ R&D เรื่องของการทดลองเทคโนโลยีใหม่ๆให้กับกลุ่มเกษตรกรหรือประชาชนทั่วไปได้สนใจเรียนรู้และก็ล่าสุดมีการอบรมนะคะซึ่งถือว่าเป็นผลดีและส่งผลสำเร็จอย่างมากนะคะ อย่างที่ประสบผลสำเร็จมากๆเลยนั่นคือการปลูกมะเขือเทศเชอรี่หวานอย่างที่เห็นในภาพนี้เลยนะคะซึ่งมีการวิจัยและพัฒนาพันธุ์และถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่เกษตรกรอย่างต่อเนื่องและเกษตรกรก็มาเรียนมาอบรมได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะแต่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องของต้นพันธุ์เท่านั้นกับปุ๋ยที่เขาจะเอาไปปลูกที่พื้นที่ของเขาโดยหนึ่งในผู้ที่เข้ารับการอบรมค่ะคุณไพฑูรย์บอกว่าตนเองสนใจที่จะต่อยอดเกี่ยวกับการปลูกมะเขือเทศเชอรี่หวานอยู่แล้วก็เลยสมัครเข้ามาร่วมโครงการอบรมนี้นะคะแล้วตนเองก็เลือกปลูกพันธุ์เรดไจแอนท์ซึ่งเป็นมะเขือเทศที่ตอบโจทย์ผู้รักสุขภาพแล้วก็ทานกันแบบสดๆส่วนตัวผลผลิตเหล่านี้สร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดีอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ
ถ้าพูดถึงเทคโนโลยีการผลิตแบบอินทรีย์นะ ที่เราเริ่ม ที่ม.อุบลมาเป็นปีที่ 7 แล้วนี่ก็ เราถือว่าเราพอใจ ในค่อนข้างจะเยอะก็ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ผมให้ 90% เราสามารถทำกระบวนการผลิตนี้เกือบครบวงจรทั้งหมดละนะเราก็จะมี ผิดพลาดบ้างเวลาผลิตตามระบบของเรานี่ก็คือว่า ช่วงที่อากาศแปรปรวนเยอะๆนี่อันนี้บางทีเราจัดการไม่ได้เพราะว่าสภาพแวดล้อมบังคับไม่ได้แต่ในกระบวนการตั้งแต่วัสดุปลูกดินปลูกการให้ปุ๋ยการป้องกันศัตรูพืชอะไรนี่ เราค่อนข้างจะพอใจละตอนนี้ระบบค่อนข้างจะออกมาค่อนข้างสมบูรณ์ละนะถ้าใครมาอบรมก็จะมีขั้นตอนพวกนี้ครบทั้งหมด
ช่วงที่ผมออกจากงานบริษัทมาเราอยากจะมาทำเกษตรเนาะก็เลย ได้เปิดดูในทางเพจหรือว่าทาง Facebook ก็ไปเจอของ มหาวิทยาลัยอุบลครับที่เปิดมีการเปิดอบรมให้เกษตรกร เข้ามาอบรมเกี่ยวกับการปลูกมะเขือเทศเชอรี่ครับมะเขือเทศเชอรี่หวานทานสดที่ในฟาร์มมหาวิทยาลัยอุบลก็เลยได้ติดต่อเข้ามาแล้วก็ได้เข้ามา อบรม เกี่ยวกับ พวกมะเขือเทศเชอรี่หวานทานสดปลูกในระบบอินทรีย์ที่ ฟาร์มเกษตรอินทรีย์อัจฉริยะของมหาวิทยาลัยอุบลครับ
สำหรับผู้ที่สนใจนะคะในการปลูกมะเขือเทศเชอรี่หวานอินทรีย์ค่ะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อโดยตรงได้เลยนะคะ ที่สำนักงานส่งเสริมบริหารงานวิจัย
อืม
ม.อุบลนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์
ครับ
0986146369 ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอหรือว่าทางเพจ Facebook Smart Farm UBU นะคะ
ครับโอ้โฮสดๆหวานเจี๊ยบต้องกินแบบตอนสุกพอดีๆนะ
ค่ะ
เออ
อร่อย